แน่มันซั่น มันหลายโตนำ บ่เป็นหยังดอกเอาแต่เลขพ่อปู่ก็พอแล้ว คืองวดบางหันนี่
ค่ะ
ก็บอกแล้วถ้าว่าบ่มีเงินก็บอกว่า503ยังว่า ก็ยังว่าอยู่
จ้าพ่อปู่
ก็บอกว่าจะพากันเอามา เลขบัดเอาแต่เลขของพ่อปู่ก็เหลือเฟือแล้ว
ค่ะพ่อปู่สาธุ
มานี่มันหลายขุม
ค่ะพ่อปู่ลูก
แฟนคลับจักสิซื้อเท่าใดบัด
กราบขอโทษจ้ะพ่อปู่ลูกผิดไปแล้วจ้ะพ่อปู่ขอพ่อปู่อภัยให้ลูกด้วยจ้ะงวดนี้ ค่ะพ่อปู่
จะเข้าสิซื้อเท่าใด
จ้า
เอาแต่เลขพ่อปู่ก็พอแล้ว โอ้ยเดี๋ยวก็เอาตัวนั้นตัวนี้มันก็เลยเฮ็ดให้สับสนมัน
ค่ะ ค่ะ
สับสนทั้งผู้ เจ้าของมันสับสนทั้ง ผู้ทั้งเขาเบิ่งบัดนี้ ลูกหลานบริวารสายญาณพ่อปู่เบิ่งบัดนี้
ค่ะพ่อปู่ลูก
เบิ่ง
ขอโทษจ้ะไอ้ งวดนี้เขาแล้วลูกบ่เอาบอกคนอื่นมาอีกเลยจ้ะพ่อปู่เอาแต่พ่อปู่แม่ย่านี่แหละจ้ะพ่อปู่ลูกผิดไปแล้วจ้ะพ่อปู่จ้ะขอให้ออก
สับสนเลยบัด
เลขพ่อปู่นี่แหละค่ะสาธุสาธุสาธุแฟนคลับที่รักค่ะพ่อปู่ท่านบอกนะคะว่าเลข
กำลังใจนั่นเลยเนาะ
จ้ะ
ถ้าพ่อปู่ให้ปล่อยไปแล้วมันก็บ่มีคุณค่าหยัง ถ้ามันหลายขุมอ่ะ ปล่อยแล้วบอกว่าจ้าจ้าสิเอาลงแต่เลขของพ่อปู่
จ้าพ่อปู่
เอาลงแต่เลขของพ่อปู่มันก็พอแล้ว
ค่ะพ่อปู่
บ่เป็นหยังดอกว่า แฟนคลับเขาสิบ่ได้สับสนมนุษย์นั่น
ค่ะปู่พ่อปู่ยังยืนยันตัวเก่าอยู่เนาะค่ะเนาะ8 อัน60 806คือเก่าเนาะ
860 806กันแล้ว
ค่ะ806กับไอ้8 890 860ท่านผู้ชม อาจจะเป็น806 809จังซี่ค่ะ
เลขล่างก็ 00 20นั่นแหล้ว
ค่ะเลขล่างกับ0020ท่านผู้ชมมื้อนี้เป็นวันที่1กันยาพ่อปู่เพิ่นลงมาค่ะบอก
คันเรือเลขคันลูกปิงปองมันมีปัญหา
ค่ะ
ทุกอย่างมันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลัน มันก็จะเป็น376แห่งสันติปัน
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมฟังไว้นะคะเด้อพ่อปู่เพิ่นบอกว่าถ้าเร็วลูกปิงปองบ่มีปัญหาหยังออกโตที่เพิ่นให้ไปนั่นล่ะค่ะก็คือ 860 890
ไผอยากดังมาแต่ทางใดก็ดังมันเลย
จ้าปู่
ระหว่างของพ่อปู่กับของอันนี้ผู้ใดชั่วกว่ากันนั่นแหละ
ค่ะปู่
บ่แม่นว่าพ่อปู่เส้นใหญ่เด้ บ่เป็นเส้นใหญ่ดอกว่า
ค่ะปู่สาธุสาธุสาธุปู่ขอให้สวนถ้ำ สาวดำลูกสาวพ่อปู่นี่ไอ้ดังเปรียงปังในเด้อพ่อปู่ขอให้เลขเข้า สองตัวสามตัวพุ่นล่ะพ่อปู่
ได้ฮู้อยู่ว่าลูกแฟนครับจมคือลายหางเดี๋ยวมันสิ ลายหางต่อไปบางคันเขาอีกงวดนี่ก็ถ้าพ่อปู่ให้แล้วก็
ค่ะ
อย่าไปเอาสายอื่นเดี๋ยวมางวดหน้าบ่ให้เด้อบ้านนี้
ค่ะพ่อปู่ลูกบ่เอาจ้ะแต่งวดนี้เลขพ่อปู่เขางวดต่อไปลูกสิบ่เอาของไผมาลงเอาตั้งแต่ในสวนธรรมคือพ่อปู่บอกนั่นแหละค่ะ
สองงวดสามงวดนั่นเอาแต่เลขพ่อปู่ก็เหลือเฟือแล้ว
จ้าพ่อปู่ลูกผิดไปแล้วจ้า
แฟนคลับเขาจังสิได้แบบเต็งๆ
จ้าปู่
เขาจะบ่ได้สับสนเฮาเป็นสายงานใดเป็นลูกหลานผู้ใด
จ้า
เป็นลูกหลานพ่อปู่
จ้าพ่อปู่
งวดว่าหันนั่นแหละแทนที่มันสิออก60นั่น เป็นกำลังใจคือกัน อย่าเพราะว่าผิดแต้มเดียว
จ้าปู่
พ่อปู่ก็เลย คิดเบิ่งคักๆเบิ่งมันแม่นตัวใดกันแน่นะบ่
ค่ะ
บ่ให้พลาดหรอก จงจำว่าบ่ให้พลาดหรอก
ค่ะปู่ สาธุสาธุจ้า
เอาละเนาะบ่เว้าหลายดอก
จ้าสาธุสาธุสาธุจ้าพ่อปู่จ้าขอให้ออกปังๆเด้อพ่อปู่ให้ขอให้ออก
เว้าหลายดอก
เป็นทั้งล่างทั้งบนก็ได้พ่อปู่ขอให้ออกปังๆให้ FC ได้ มีกำลังใจได้ช่วยสร้างสวนธรรมพ่อปู่แล้วรูปปั้นพ่อปู่ก็จะได้ตามความสมความมุ่งมั่นปรารถนาพ่อปู่สาธุสาธุสาธุจ้า แฟนคลับที่รักค่ะพอดีสาวดำจะถวายอาหารเช้า พระอาจารย์นะคะพอดีพ่อปู่ท่านรีบลงมาบอกนะคะตามที่ท่านได้ยินนะคะถ้าหากว่าเลข ไม่มีปัญหาอะไรในขณะที่กำลังหมุนกำลังออกก็จะออก806หรือ860หรือ890 809อย่างนี้นะคะแต่ถ้ามีปัญหา ก็จะออก376บนค่ะเลขล่างจะออกเป็น00หรือ20นะคะขอทุกท่านโชคดีค่ะ